งานประทานรางวัลญาณสังวรคนดีศรีแผ่นดิน และงานประกาศรางวัลเกียรติคุณคนดีของแผ่นดิน ตามรอยพระยุคลบาทครั้งที่ 11 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ โรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ต ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร โดยมีพลเอก พิจิตร กุลละวณิชย์ องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ประธานอำนวยการโครงการ หม่อมหลวง ชาญโชติ ชมพูนุช เป็นประธานพิธีมอบ ภายในงานพิธีมอบรางวัล ได้มีแขกผู้มีเกียรติเดินทางเข้าร่วมงาน เพื่อรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งได้จัดขึ้นปีละ 2 ครั้ง และในครั้งนี้ได้มีนางสาวสิริภา สัจจเดชะ ได้เข้าร่วมรับรางวัล แก้วมณีเมขลาเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ พร้อมด้วยนางสิริยา สัจจเดชะ มารดา รับรางวัลญาณสังวร คนดีศรีแผ่นดิน สำหรับประวัตินางสาวสิริภา สัจจเดชะ ผู้ได้รับรางวัลแก้วมณีเมขลาเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ปัจจุบันอายุ 29 ปี จบปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์ภาคอินเตอร์ จากนั้นได้ไปเรียนหลักสูตรปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษ สาขาบริหารธุรกิจ และได้กลับมาประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2560 เริ่มรับราชการในกระทรวงศึกษา ต่อจากนั้นได้กลับมาช่วยงานกับคุณพ่อที่เปิดสำนักงานกฎหมาย ดูแลด้านที่ปรึกษาทางธุรกิจจนถึงปัจจุบัน โดยส่วนตัวนั้น นางสาวสิริภาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน ชอบทำบุญเป็นประจำ ในยามว่างจะชวนคุณแม่ออกทำบุญช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส อย่างเช่น ได้เลี้ยงอาหารกลางวัน ซื้อของเล่นไปมอบให้กับสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญา จังหวัดราชบุรี หรือในช่วงสถานการณ์โควิดปีที่ผ่านมา ได้ร่วมบริจาคเงินให้กับสภากาชาดไทย เพื่อนำเงินไปพัฒนาวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด แม้ว่าจะเป็นจำนวนเงินเพียงเล็กน้อยที่เรามี แต่ทุกครั้งที่ได้ร่วมทำบุญ จะเป็นความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมเสมอมา โดยไม่ได้คาดหวังหรือมุ่งหวังผลตอบแทนแต่ประการใด คิดแต่เพียงว่าเป็นกำลังเล็กๆน้อยๆให้กับคนหรือกลุ่มคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ และทุกครั้งที่มีการทำบุญ ถือเป็นกิจกรรมที่ได้ร่วมกันทำกับครอบครัว ทั้งคุณพ่อและคุณแม่มาโดยตลอด ในยามว่างยังให้ความสนใจในการเล่นกีฬา โดยเฉพาะบาสเกตบอลและมวยไทย เพื่อเป็นการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริภา สัจจเดชะนะคะ ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับสำนักกฎหมายค่ะ วันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มารับรางวัลแก้วมณีเมขลาเป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะ ส่วนตัวก็ชอบบริจาคหรือว่ามีเรื่องอะไรอย่างนี้หนูก็จะปกติเป็นคนบริจาคอยู่แล้วล่าสุดก็บริจาคให้กับสภากาชาดไปในเรื่องการพัฒนาวัคซีนนะคะ ซึ่งส่วนตัวเวลา ทำดีหรือบริจาคอะไรอย่างนี้หนูไม่ค่อยได้หวังผลตอบแทน แต่ว่าการที่ได้รับรางวัลนี้ก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจที่ดีเล็กๆ ให้กับเยาวชนอย่างหนูได้ทำดีให้กับแผ่นดินต่อไปค่ะ ก็จะมีบริจาคให้กับสภากาชาดไทยนะคะ เพื่อที่จะไปพัฒนาวัคซีน แล้วก็ส่วนตัวก็จะชอบไปตามมูลนิธิต่างๆ อย่างเช่นมูลนิธิคนตาบอด หรือมูลนิธิคนที่พิการทางสมอง แล้วก็ นอกเหนือจากแค่ไปบริจาคสิ่งของ หนูก็จะชอบไปป้อนอาหารเขาแบบลงลุยกับเขาเลยอะค่ะ ใช่ ก็อยากจะฝากให้กับเยาวชน ทุกๆวันนี้นะคะ เวลาทำดีก็ ให้คิดดีทำดีไว้อะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปหวังผลตอบแทน เพราะว่าสุดท้ายผลตอบแทนก็จะมาหาเราเองนะคะ แต่ว่า ส่วนตัวก็ทำอะไรก็ทำด้วยใจไปเลยอะค่ะ แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนี้วันนี้ค่ะ
ดิฉันสิริยา สัจจเดชะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลในวันนี้ของคนดีศรีแผ่นดินนะคะ ต้องขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับทุกครั้งที่ให้รางวัลนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็แสดงความยินดีให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณแม่เป็นคนที่จูงหนูไปทำคุณประโยชน์ให้สังคมมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งคุณแม่ก็เป็นต้นแบบอย่างที่ดีให้กับหนูมาตลอด ตั้งแต่การที่คุณแม่พาไปมูลนิธิคนตาบอด แล้วก็มี เด็กพิการทางสมอง จริงๆเราก็จะชอบไปป้อนข้าวเลี้ยงอาหารนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ แล้วก็หนูก็ ดีใจกับคุณแม่มากๆที่ได้รับรางวัลนี้วันนี้นะคะ
ต้องขอบพระคุณมากค่ะ